ผมเห็นด้วยกับอาจารย์ตุ๊กเลยนะครับว่าว่า ถ้าเกิดเป็นอะไรที่ทำซ้ำๆทำซ้ำๆดิจิตอลมาแทนแน่นอนนะครับทำซ้ำๆนะครับ แล้วคนก็เอาเวลากับสมองไปทำอะไรที่มันสร้างสรรค์กว่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องที่เป็นเชิงนโยบาย เป็นเรื่องที่จะ apply เป็นเรื่องที่เชิง development เนี่ย มันยังมีความที่จะต้องใช้ ภาวะผู้นำต้องใช้การตัดสินใจ ต้องใช้การปรับตามสถานการณ์ต่างๆ แต่ถามว่า เอ ไอ มันมาช่วยได้ไหม มาช่วยได้เยอะครับ มาช่วยถามความเห็น มาช่วยมองให้รอบคอบ มันเป็นเครื่องมือที่ที่ทรงพลัง ต้องแปลเปลี่ยนมันแล้วก็เอามาใช้ประโยชน์ให้ได้ครับ มันเป็นเครื่องมือจริง ๆ ครับ แล้วถ้าเกิดเราไม่มีเครื่องมือนี้แล้วเรา เราไม่อยู่ในเทรนด์ที่ถูกต้องเนี่ย ผมว่าเราจะไม่สามารถแข่งขันได้นะ โดยโดยเฉพาะในในบริษัทเอกชนนะครับ แต่ในภาครัฐเนี่ยก็น่าเป็นห่วง ถ้าเกิดภาครัฐไม่ทันด้วยเนี่ย อันนี้อันนี้ก็จะเป็นปัญหานะครับ